วินิมุตโตสัพพสันตาภวัติโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิตังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
โอ้โหเสียงดังมากเลย เสียงดังฟังชัดจริง
เอาเนี่ย
เสียงดี
เอาเอาบ่อย
ๆเก็บไปใส่ไว้ให้ปู่หน่อย
ก็ไม่ได้ใช้
หลวงปู่เข้าน้ำก่อนนะครับ
พอจะเข้าพอจะเบาไหมครับ อยู่อยู่ข้างหลัง เขาไปเขาไปกินข้าวไงเขาออกไปกินข้าว นู่นออกอยู่ห้องนู้น
ออกไปข้างนอก
ถือไว้ดิ ฮะ
ไปห้องน้ำอ่ะปู่ท่านจะไปห้องน้ำ
ห้องน้ำยังไม่ปวดยังไม่ปวด งั้นงั้นอยู่นี่ก่อนยังไม่ไปใช่ไหมครับคุณหมอ ยังยังยังไม่ไปนู่นใช่ไหม
ยังไม่เรียบร้อยใช่ไหม
อีกครึ่งอีกครึ่งชั่วโมงนะ
ยังไม่เรียบร้อยอ่ะ นั่งพักเนี่ยข้างนอกมันร้อนนะ
เดี๋ยวเขาบอก
ให้ท่านพักนี่ก่อน ปู่พักที่นี่ก่อนแหละ
นั่งพักกันครับ
ครับ นั่งพักที่นี่ก่อนคุณดูยังไม่เรียบร้อยครับ
อืม จะไปให้ ป้าเดี๋ยวเรา อยู่ อยู่ห้องนู้นมั้ง ข้างนอกข้างนอก นั่งก่อน
ครับเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าปู่ เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวตอนกฐินกฐินเดี๋ยวผมมาอีกทีฮะ ตอนกฐิน ครับผม ครับปู่ตอน ก่อนเดี๋ยวก่อนกฐินนะปู่
หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม
บอกว่าออกไปกินข้าว อ๋อ เอาเรื่องอะไรเขาให้เอาเรื่องอะไรน้ำอ้อย ก็ให้แม่มา เขาเขาเขากินข้าวแล้วเขาไปรอที่นู่นแล้ว ไปรอตรงประลาม พอพอพอ พอ ไม่มีหมด ไม่มีก็หมด
เดี๋ยวสักครึ่งชั่วโมงค่อยไปเพราะเวลามันเที่ยงสามสิบ
เก้า พ่อ ไปกัน มามองกล้อง หนึ่งสอง เขาเป่าเป็นในพลแล้วนะ เมื่อมาเป็นพันเอกพิเศษเป่าหัวกลับไปได้เป็นในพลเลย คำสั่งสองวันคำสั่งออกเลย โดนโดนรอเป็นรองศาสตราจารย์
เอาเลยเอาเลยนี่นี่นี่รุ่นพาทานข้าวหน่อย พาทานข้าวหน่อย เอาเลยพโยเลยพโย ไปเลยไปเลยไปทานข้าวก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนู้นตรงนู้น เดี๋ยว หยอดตาก่อน หยอดตา จะได้ไป
อ่า
ไม่ต้องรถไฟ